ถามตอบเข้าไทยและลงทะเบียน Thailand Pass วันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกห้า อันนี้คือการตอบคำถามจากวิดีโอนี้นะครับ รีวิวการลงทะเบียน Thailand Pass Test and Go แบบใหม่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ จริงๆเพิ่งลงไปไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็มารีบตอบก่อนเพราะว่าจะได้ทันเหตุการณ์ อันนี้สรุปจากหน้าเว็บไซต์ Thailand Pass กันสักนิดนึงนะครับ เอกสารประกอบการลงทะเบียน หนึ่ง ก็คือหนังสือเดินทาง สอง คือเอกสารใบรับรองฉีดวัคซีน สาม ประกันที่วงเงินคุ้มครองขั้นต่ำ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ คนไทยไม่ต้องซื้อ ซื้อเฉพาะชาวต่างชาติ แล้วก็ชอบมีคนเข้าใจผิดกันเยอะเลย อันนี้ไม่ใช่ราคานะครับ ราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อ สามสิบ วัน ชาวต่างชาติเขาใช้ประกันในประเทศเขาได้ แต่ต้องระบุวงเงินตรงนี้ แล้วก็ สี่ คือหลักฐานการชำระค่าโรงแรมชา Extra Plus หรือ เอ คิว เอ คิว คือ Alternative Quarantine โรงแรมกักตัว จำนวน สอง คืนในวันที่ หนึ่ง และ ห้า ก็คือวันที่ หนึ่ง ใบจองโรงแรมต้องระบุค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และค่ารถมารับที่สนามบิน แล้วก็โรงแรมคืนที่ ห้า ระบุค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วย คือต้องมีการเขียนอยู่ในใบนั้นเลย แต่ทีนี้ตรงนี้คือปัจจัยที่ทำให้ออฟคิดว่า Thailand Pass ไม่น่าจะได้เร็วเท่าเดิมแล้ว เพราะว่าจะมีการเพิ่มขั้นตอนการตรวจเอกสารอีกหนึ่งขั้น ก็คือ Thailand Pass Hotel นะครับ เคยได้ยินชื่อจากข่าวมา เมื่อลงทะเบียน Thailand Pass กดส่งไปแล้ว จะมีทางโรงแรม ไม่รู้โรงแรมไหนนะ โรงแรมที่เราจองเหรอ จะตรวจสอบเอกสารการจองโรงแรมที่พัก สอง คืน รถรับส่งจากสนามบินและค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง ครั้ง จะอนุมัติในส่วนของโรงแรมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สงสัยเหมือนกันนะ ถ้าจองสองที่คือก็คือสองโรงแรมเป็นคนอนุมัติใช่ไหม หากเอกสารไม่ครบตามกำหนดโรงแรมจะปฏิเสธการลงทะเบียนของท่าน และส่งอีเมลถึงท่านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้แก้เอกสาร หากมีข้อสงสัยหรือติดขั้นตอนนี้โปรดติดต่อโรงแรมโดยตรง และขั้นที่สอง เมื่อโรงแรมอนุมัติแล้ว กรมควบคุมโรคจะตรวจสอบเอกสารการได้รับวัคซีน แล้วก็ถ้าโอเคก็คือจะได้ Thailand Pass คิว อาร์ Code ส่งให้ทางอีเมลภายใน สามถึงเจ็ด วัน ก็จากการที่ออฟได้ทำคลิปนี้นะครับ ที่รีวิวการลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ย สิ่งที่ต่างกันกับของเดิมก็มีแค่เรื่องของโรงแรมเท่านั้นเอง มันจะมีออปชันให้เลือก ถ้าเกิดว่าคืนที่หนึ่งกับห้าอยู่โรงแรมเดียวกัน เขาก็ให้เราอัปโหลดแค่รอบเดียว ไม่รู้ว่าแล้วคืนที่ห้าล่ะ จะว่ายังไง ถ้าโรงแรมเดียวกันมันได้อยู่แล้ว เอาใบจองคืนที่หนึ่งกับห้ามาต่อกันเสร็จแล้วก็หมายเลขการจองก็กรอกไปสองอันนั่นแหละ ก็คือหมายเลขแรกเสร็จแล้วก็เครื่องหมายคอมมา เครื่องหมายลูกน้ำอ่ะ เสร็จแล้วก็หมายเลขที่สอง ก็จบถ้าเราเลือกโรงแรมเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นคนละที่กัน เขาก็จะให้เรากรอกสองรอบ ส่วนตัวแล้วก็กรอกสองรอบไป ครับ ตรงนี้ขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว ขอบคุณคุณออฟมากค่ะ ทำช่องดีๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้โดยไม่กดข้ามโฆษณา โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ใส่โฆษณาเยอะนะ เออ แอบมีคุณธรรมอยู่นิดนึงเหมือนกัน ติดตามทุกวันเลิกล้มการเดินทางไม่มีกำหนด <laughs> ขอบคุณสำหรับข่าวสาร อ่า เอาก็ไม่รู้นะว่าที่เอาพูดบ่อยๆนี่คือทำให้หลายๆคนเครียดหรือเปล่า แต่ว่า มันคือการพูดตามข้อมูลความเป็นจริง แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ได้มาฟังที่เอาพูดเนี่ยก็หลับไปแล้วก็อ่าเข้าไทยแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็อาจจะไม่เครียดก็ได้ใครจะไปรู้นะ แต่ว่า มันเหมือนกับนึกถึงหนัง The Matrix เนี่ยที่ว่ามันมียาเม็ดสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยคือเหมือนตอนนี้เราอยู่ในโลกมายา หมายถึงว่าเราถ้าไม่รู้อะไรเลยก็คือเหมือนแบบเออเข้าไทยแบบล้านลากันไป ก็คือถ้าเราเลือกที่จะกินเม็ดน่าจะเป็นสีน้ำเงิน ก็คือเราก็จะหลับอยู่ในโลกนั้นไป ก็ไม่รู้เหมือนกันผลจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะกินเม็ดสีแดงก็คือเราจะตื่นขึ้นมา แล้วรู้ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเราก็คือเหมือนโลกความเป็นจริงที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของจริงไง เหมือนอันนึงเราอยู่ในเมตาเวิร์ส โอ้โหทุกอย่างมันสวยงามไปหมดเลย แต่ความเป็นจริงคือเรากำลังนอนอยู่ในบ้านสังกะสีอะไรอย่างเงี้ย เออ เราเลือกที่จะตื่นมาแล้วก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในบ้านสังกะสี หรือว่า เออ เลือกจะอยู่ในเมตาเวิร์สต่อไป ซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ทีนี้พอเราเลือกตื่นขึ้นมาดูความจริงปุ๊บ อ๋อ จริงๆแล้วคือ เนาะ เป็นแบบนี้ ประเทศเป็นแบบนี้ ฉะนั้นคนที่ยังอยู่ในประเทศเนี่ย ถ้าเกิดเขาอยู่ได้ก็เป็นเพราะว่าเขาก็เลือกที่จะกินเม็ดสีฟ้าไง ก็คือหลับไปเรื่อยๆ หลับไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรมันจะดีกว่ากัน อ่า เริ่มคำถามแล้ว พาสปอร์ตไทยเป็นนามสกุลก่อนแต่งงาน แต่บัตรวัคซีนเป็นนามสกุลหลังแต่งงาน แบบนี้ต้องแนบทะเบียนสมรสในไฟล์ด้วยไหมคะ แนบได้ครับ ก็ตรงตอนสุดท้ายเลยอ่ะ ก่อนกดส่งอ่ะ ตอนสุดท้ายเลยเขาจะมีให้เราแนบไฟล์ได้ประมาณสามไฟล์ จะเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ สอง แล้วตอนขอใบตรวจโควิดต้องระบุนามสกุลเก่าหรือนามสกุลใหม่ ถ้าจะให้ดีถ้าเลือกได้เนี่ยเป็นนามสกุลที่ตรงกับพาสปอร์ตเนี่ย ดีที่สุด ขอถามว่า คิว อาร์ Code วัคซีนที่อัพใช้เป็นอันเดียวกับใน International Certificate ในหมอพร้อมใช่ไหมคะ ก็น่าจะใช่นะครับ ถ้าใบวัคซีนของเรามันมี คิว อาร์ Code อยู่ก็ลอง crop ส่งไปแล้วกัน แต่มันแปลกนะ คิว อาร์ Code วัคซีนของไทยเองอ่ะกลับไม่ได้เร็วขึ้นสักเท่าไหร่นะ เพราะส่งไปหลายคนก็ไม่เห็นจะได้เร็วขึ้นเลยนะ <laughs> มีแต่ของ อี ยู นั่นแหละที่ได้เร็วขึ้น แต่ พอมาเป็น Thailand Pass Test and Go อันใหม่แล้วเหมือนจะไม่ได้มีผล เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะอย่างที่อธิบายอ่านไปตอนแรกแล้วอะมันมีขั้นตอนของโรงแรมมาตรวจก่อนด้วย ถ้าเราเข้าพักวันที่ สิบสาม ตอนเช้า แล้วต้องจอง Day ห้า เป็นวันที่เท่าไหร่คะ ก็ถ้าเป็นออฟออฟก็นับมือไปเลยครับ วันที่ สิบสาม วันที่หนึ่งใช่ไหม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ครับ นับมือไปเลย นับนิ้วเลย นับนิ้วเลย จริงๆไม่เห็นต้องกังวลนะครับ เพราะว่าโรงแรมเนี่ย หมายถึง อ๋อ ถ้าเราอยู่โรงแรมเดียวกันเนี่ย เขาก็ต้องนับให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยู่คนละโรงแรมเนี่ย จริงๆก็น่าจะนับได้เหมือนกันนะ เราก็ส่งตั๋วเครื่องบินไปเนี่ย ถึงไทยวันเนี้ยเนี่ยจะเข้าพักกับคุณวันที่ห้าเนี่ย แล้วจะต้องเป็นวันไหน ถ้าผิดมันก็ผิดที่โรงแรมนั่นแหละ อยากทราบว่าคืนที่ห้าจะไปตรวจที่ภูเก็ตแต่ใน Agoda ไม่เจอโรงแรมที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลย หรือภูเก็ตนี่เป็นกรณีพิเศษขอบคุณค่ะ ใช่ครับภูเก็ตเป็นกรณีพิเศษถ้าเลือกจะไปภูเก็ตต้องไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย เพราะว่า Agoda เนี่ยที่มีเรื่องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเพราะว่าเขารวมในค่าโรงแรมให้แล้วแต่ภูเก็ตเราต้องไปจองตรวจเองต่างหาก แล้วก็บังคับจองตรวจสองรอบด้วย คือตอนนี้ไม่รู้เปลี่ยนหรือยังนะเท่าที่เคยกดดูอะ สมมุติว่าคืนแรกเราไปอยู่กรุงเทพแล้วคืนที่สองไอ้คืนที่ห้าจะมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยพอมาจองตรวจโควิดปุ๊บเนี่ยอ้าวมันบังคับให้จองสองรอบอะ เท่ากับว่ามันเกินมาครั้งหนึ่งฉะนั้นแนะนำให้อยู่ภูเก็ตตั้งแต่คืนที่หนึ่งเลยนะครับเพราะเขาบังคับจองตรวจสองรอบ คือโรงแรมภูเก็ตกระบี่พังงาเขาไม่รวมไอ้ค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไงเราต้องไปจองเอง โอ้คนนี้บอกว่าได้ คิว อาร์ code แล้วค่ะเช้านี้เลยลุ้นระทึกเพราะเดินทางวันที่สามนี้แล้วจากอเมริกา คือถ้าเอกสารเราพร้อมจะเร็วมาก รอ อ๋อแสดงว่าคนที่ออฟส่งนี้เขาไม่มี คิว อาร์ นะก็เลยต้องรอเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดเอ่อเป็นคนตรวจเอกสารว่าแต่โรงแรมเขาตรวจเร็วขนาดนี้เลยหรืออาจจะได้เร็วกว่าที่คิดก็ได้นะเดี๋ยวรอดูกันไปนะครับ ตรงส่วนของโรงแรมถ้าเลือกที่เดียวกับคืนแรกมันจะไปต่อไม่ได้ค่ะต้องเลือกไม่ใช่ที่เดียวกับวันแรกแล้วกรอกวันเข้าพักของคืนที่ห้า อ๋ออันนี้ก็ใช่ครับก็คือเราก็เลยงงอยู่อย่างนี้แหละที่จะบอกว่ามันมีให้เลือกคือถ้าดูตามในคลิปนะ ถ้าเลือกที่พักคืนที่ห้าเป็นที่เดียวกับคืนแรกมันจะเป็น choice ให้ติ๊ก แล้วมันก็จะจบแค่นั้นเลยคือเราอัพใบจองโรงแรมไปแค่ของคืนแรกเองแล้วเลือกวันเช็คอินเช็คเอาท์แค่ของคืนแรกเท่านั้นเองและถ้าเลือก choice นี้ปุ๊บมันจะจบเลยมันไม่ให้กรอกของคืนที่ห้าเลยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้คือมันจะได้หรือ บางคนก็บอกว่าโอ้โรงแรมเขารู้ข้อมูลเราอยู่แล้วอ่าก็ก็เดี๋ยวต้องมีคนลองนะครับต้องมีหนูทดลองแต่ส่วนตัวก็คือคือจริงๆใบจองอ่ะมันเป็นโรงแรมเดียวกันทั้งคืนที่หนึ่งกับห้าแต่ออฟก็เลือกว่าพักคนละที่ไป แล้วก็อัพไปสองรอบคือโรงแรมเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ารอบแรกก็คือ เช็คอินเช็คเอาท์ของคืนแรกแล้วก็รอบที่สองก็ใส่วันเช็คอินเช็คเอาท์ของคืนที่ห้า แต่ใบจองโรงแรมก็คือของโรงแรมเดียวกันทั้งคู่แล้วเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไง ซึ่งก็คิดว่าแบบนี้มันน่าจะรัดกุมกว่า คุณออฟมีลิงก์วิธีขอวีซ่าท่องเที่ยวให้ต่างชาติไหมคะ วีซ่าท่องเที่ยวเข้าไทยก็คือ ที อาร์ Visa นะครับก็จะอยู่ได้หกสิบวัน แล้วก็ต่ออายุได้อีกสามสิบวันรวมแล้วไม่เกินเก้าสิบวัน ซึ่งเคยมีคลิปนี้อยู่ ชาวต่างชาติเข้าไทยขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ Visa แต่อันนั้นคือตั้งแต่สมัย ซี โอ อี แล้วจริงๆใช้ได้ในหลักการใช้ได้ แล้วก็ยุคนี้เขาจะให้กรอกในเว็บไซต์ ไทยอีวีซ่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็เลยจะมีคลิปนี้งอกขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวทั้งสองอันจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็เดี๋ยวว่างๆก็จะทำทำใหม่ ที่เป็นเวอร์ชั่นของไทย e-visa ด้วย คือสองอันเนี้ยรวมกันใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ โรงแรมเขาจะใส่ใจมาตรวจสอบแค่ไหนแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาต้องร้อนก้นอยู่นิดนึงแหละครับ เพราะว่าคือของเดิมเนี่ยเขาก็นะไม่รู้เหมือนกันไปขอเอาเองกันเอาเองใช่ไหมขอ Thailand Pass กันเอาเอง แต่ตอนนี้เขาต้องมีมามีส่วนร่วมแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าพักไม่ทันเพราะเขานี่ก็คือยังไงเขาก็เดือดร้อนแน่เพราะจะต้องโดนขอคืนเงิน แล้วคนที่มี เอ คิว เจ็ดวันแล้วล่ะคะ เขาจะยอมให้อยู่ Test and Go ไหมในทางปฏิบัติ เอ๊ะคนนี้จำได้นะ เคยตอบอยู่ในครั้งที่แล้วสงสัยไม่ได้ฟัง <laughs> คือถ้าใครจอง เอ คิว แบบเจ็ดวันนะครับ ติดต่อโรงแรมไป ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะอยู่รวดเดียวห้าคืน หรือจะอยู่แค่คืนที่หนึ่งกับห้า คือแค่สองคืน ฉะนั้นเราก็บอกเขาไปเราจะอยู่แบบไหน อยู่แค่คืนที่หนึ่งกับคืนที่ห้า หรือจะอยู่รวดห้าคืน แล้วก็ขอคืนส่วนต่าง แล้วก็เอาใบจองอันใหม่เนี่ยมาขอ Thailand Pass ใหม่ โดยเลือกเป็น Test and Go ก่อน แล้วก็กรอกข้อมูลไปตามปกติ แนบใบจองโรงแรมอันใหม่ ก็จะกลายเป็นว่าเข้า Test and Go ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้ไปเปลี่ยนใบจองโรงแรมแล้วเนี่ย แต่ คิว อาร์ Code ยังเป็น เอ คิว อันเดิมนะ ก็เข้า Test and Go ไม่ได้ ฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนเอกสารแล้วมาขอ Thailand Pass ใหม่นะครับ เห็นว่าต้องติ๊กที่ผู้ติดเชื้อว่าเป็นผู้ติดโควิด ขอสอบถามว่าถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็ม ได้สองเดือนครึ่งแล้วติดโควิด แล้วรักษาหายจำเป็นต้องฉีดเข็มสามไหมคะ เพราะไม่กล้าฉีดเข็มที่สาม เพราะยังไม่ถึงกำหนด เราจะสามารถลงทะเบียนไหมคะ ได้ไหมคะ <laughs> เอ่อ แบบเคยติดแต่ว่าไม่ฉีดวัคซีนอีกเข็ม โอ้ไม่เกี่ยวเลย ถ้าฉีดไปสองเข็มก็ถือว่าฉีดวัคซีนครบแล้ว เรื่องเคยติดโควิดแล้วหายอะไรนี่ไม่เกี่ยวแล้ว คือคนที่เคยติดโควิดแล้วหายที่จะติ๊กเนี่ยคือคนที่ยังฉีดไม่ครบ แต่ต้องการใช้สิทธิ์นะครับ เขาก็จะให้มีใบรับรองแพทย์แล้วก็ไปฉีดสักหนึ่งเข็ม แต่อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ฉีดครบสองเข็มก็คือเข้าไทยในฐานะของคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเฉยๆ เรื่องเข็มสามนี่เขายังไม่ได้บังคับอะไรเลยนะครับ คุณอ๊อฟยังไม่กลับเมืองไทยเหรอคะ อ๋อ ยังครับ ยัง อ๊อฟจะกลับตอนมิถุนายน แต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ว่าตั๋วกลับมันเป็นมิถุนายน แต่ก็คงประมาณว่ากลับไปไม่กี่เดือนเพื่อไปเตรียมข้าวของขอวีซ่าอันใหม่เสร็จแล้วก็ออกจากไทยไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีพักคืนแรกแล้วต่อไปคือกลับต่างจังหวัดและไม่มีโรงแรมชาพลัสล่ะคะ ที่ให้เลือกโรงแรมเดียวกันไปเลย คือไม่ต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนงงเรื่องนี้ทำไม option นี้มันเป็นอย่างนี้ จริงๆมันไม่ควรตั้งแต่ให้จองคืนที่ห้าแล้วแหละ ที่ให้เลือกโรงแรมเดียวกันไปเลย เพื่อไม่ต้องกรอกอะไร หมายถึงว่าระบบนะ อย่างที่อ๊อฟบอกอะถ้าเลือกว่าคืนที่หนึ่งกับห้าคือโรงแรมเดียวกันปุ๊บมันไม่ให้อัพใบจองใบที่สองเลย คือใบจองคืนที่หนึ่งกับห้ามันต้องแยกกันไง แต่พอเรากรอกอันแรกไปปุ๊บแล้วเลือกเป็นคืนที่ห้าพักโรงแรมเดียวกัน กลายเป็นว่ามันไม่ได้ให้อัพของคืนที่ห้าเลย แสดงว่าต้องจ่ายค่าโรงแรมทิ้งไปเลยใช่ไหม หรือจำเป็นต้องอยู่แถวนั้นจนครบห้าวัน อันนี้ยังไม่ชัวร์ค่ะงง คือถ้าเกิดแถวบ้านน่ะไม่มีโรงแรมชา Extra Plus นี่นะครับ มันก็มีอยู่ทางเดียวคือต้องอยู่กรุงเทพรวดห้าคืน โดยที่เราจ่ายเยอะจริงๆก็คือคืนที่หนึ่งกับคืนที่ห้า ส่วนคืนที่สอง สาม สี่ จริงๆเราไม่ต้องอยู่โรงแรมก็ได้ถ้าเรามีที่พักที่อื่น แต่ถ้าเราจะอยู่ต่อก็คือคืนที่สอง สาม สี่ เป็นค่าโรงแรมเฉยๆ เบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณเคยคำนวณค่าใช้จ่ายไว้ประมาณห้าคืนนะครับ ถ้าอยู่รวดห้าคืนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คือถึงใครที่ในจังหวัดตัวเองมีชา Extra Plus เนี่ยก็ใช่ว่าจะโชคดีเพราะว่า ก็ไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในตัวเมือง สรุปถ้าเราจองห้าวันรวดล่ะครับ คุณออฟยังจองได้ไหม ได้ครับ โรงแรมหลายที่เขามี มีแพ็กเกจห้าวันออกมาแล้ว ซึ่งออฟเคยพูดในคลิปนะ ย้อนกลับไปดูแค่ไม่กี่วันก่อน ลืมไปว่าคลิปเราเยอะ หามาให้เลยก็คือตัวอย่างโรงแรม Test and Go บวกบวก รอผลตรวจวันที่หนึ่งและห้าพร้อมวิธีจอง เดี๋ยวดูลิงก์จากในนี้ได้ สามีอายุเจ็ดสิบแปดแล้วจะซื้อประกันโควิดของอะไรได้บ้างคะ หาอะไรที่แล้วไม่มีที่ไหนรับเลย จริงๆติดต่อ GoNoGuide ได้นะครับ หรือว่าดูจากคลิปนี้ก็แล้วกัน ประกันสุขภาพชาวต่างชาติ อันนี้เป็นคลิปเก่าแต่ว่า ซื้อจากเจ้าเนี่ยเขาได้ถึงอายุเก้าสิบเก้าเลย แต่ข้อจำกัดคือซื้อได้สามสิบวัน ไม่รู้หลังๆทำไมเขาปรับว่าใช้ได้แค่สามสิบวัน ก็คือเข้ามาแบบฟรีวีซ่าสามสิบวัน ซื้อประกันสามสิบวัน เสร็จแล้วก็ค่อยไปต่อวีซ่าเอาก็ได้ คือประกันส่วนใหญ่อะจะ limit ไว้ที่อายุเจ็ดสิบห้า แต่เจ้าที่บอกเมื่อกี้เนี่ยได้ถึงเก้าสิบเก้านะครับ แต่ซื้อได้แค่สามสิบวัน แล้วค่อยไปต่อวีซ่าเอาภายในสามสิบวัน ทำไมวันเดินทางกลับเลือกเดือนเมษายนไม่ได้ครับ ก็ตอนนี้เขาขอได้ล่วงหน้าแค่หกสิบวันเอง ก็แนะนำว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลหรอกครับ นี่เดือนเมษาจะรีบลงเนี่ย ซึ่งมันลงไม่ได้อยู่แล้ว พาสปอร์ตไทยหมดอายุต่อไม่ทันวันที่จะกลับใช้พาสปอร์ตอังกฤษต้องกดเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะ ใช่ครับ ต้องเลือกเป็น non-Thai national แล้วก็ต้องซื้อประกัน ก็ซื้อสักสามสิบวัน เพราะว่าเข้าไทยแบบฟรีวีซ่า แล้วก็ประกันแนะนำอันนี้นะครับ มีคลิปไว้อยู่แล้ว วิธีซื้อประกันวงเงินคุ้มครอง ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ใช้ขอ Thailand Pass เข้าไทย คืออันนี้ดีที่สุด แต่แค่ว่าซื้อได้ถึงอายุ เจ็ดสิบห้า เท่านั้นเอง เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็สามารถโพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามในครั้งถัดไป วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ